โบราณเขาบอกว่าปากกัดตีนถีบไง ถ้า อันนี้ทำเป็นไอ้พวกกระจาดพวกนี้แต่ถ้าทำเสือเราจะไม่เอาไอ้ผิวเขียวๆนี่ออก ถ้าทำเสือเราต้องเอาผิวนี่ออกไว้อยู่ เอามัน แล้วเวลานอนก็จะใช้นอนหน้าฤดูร้อน เออใช่ฤดูร้อนเพราะว่ามันเป็นเย็นมันเสือมันเย็น เออถ้าฤดูหนาวนี่ก็จะใช้เสือเตย อ่าชาวช่องก็จะนิยมใช้เสือเตยพอพอร้อนปุ๊บก็จะใช้เสือคลุ่มพอหน้าฝนปุ๊บก็จะมีเสือก้านตองอีก อืม เสืออันนี้เป็นเสือคลุ่ม ของชาวชองที่ใช้ประจำทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีใช้เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไอ้พวกกกพวกไอ้เสือ ของที่เป็นพลาสติกน่ะมันไม่มีเนาะก็ทำแต่ เสือคลุ่มเสือกระตองเสือเตยกัน ไว้ใช่ มีลูกมีตาก็ตกปูนอนบางทีพื้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเต็มห้องเนี่ยเขาสานอ่ะเต็มห้องยาวเนี่ย เขาจะสานเนี่ยยาวเต็มห้องเต็มห้อง คือไม่ต้อง หลายหลายผืนไง นู่นสมัยโบราณใช่เสือแบบนี้เนี่ยเสือปูนอน จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ นี่เขาทำก็คลุ่มทีอายุแปดเดือนพอดี
อืม อืม
อืมเขาเรียกว่าลายสกัดแคร่ เมื่อก่อนยังเด็กๆเนี่ยเห็นแม่เขาทำปูนอนเนาะอยากได้อยากเป็น <laughs> แล้วก็ถ้ามีออเดอร์เยอะก็หลายตังค์นั่นแหละนะ
อืมอืม
อืมทำก็แล้วก็หารแบ่งกัน แล้วก็เราก็ไว้กองกลางด้วยเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาก็แนะนำของที่เขาสาธิตให้เขาดู ให้เขานั่นบางคนเขาก็สั่งของต่อเลย บางบางบางทริปที่มานี่สั่งของที่เขาชอบใจเขาเช่นเราของเรายังไม่ครบเนาะเขาสั่งต่อ ให้ทำให้เขา ก็ใครสนใจอยากจะเรียนรู้ก็ มาได้ไม่ไม่ ไม่ขัดข้องค่ะสืบทอดออกไปขยายออกไปชั่วลูกชั่วหลาน ใครสนใจอยากเห็น ฝีมือคนชองโบราณโบราณก็เชิญมาเที่ยว บ้านเอ้ย บ้านช่างทูนตำบลช่างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจะมีอยู่ติดอยู่กับอบตช่างทูนยินดีต้อนรับค่ะ